กัน The Face ท้อหนักกับชีวิต ขอรับจ้างงานทั่วไป ตอนนี้ไม่มีเงินใช้ รับได้เป็นลูกน้องคนอื่น หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ สำหรับนายแบบหนุ่ม กัน The Face เมนไทยแลนด์ อดีตสมาชิกทีมเมนเทอร์ลูกเกดเมธานี หรือแม้แต่อินสตาแกรมส่วนตัว แอท กัน สแลช เวอร์เกิล ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆมานานหลายปี จนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นในใจ หลังไม่มีงานในวงการบันเทิงมานาน โดยระบุว่าตอนนี้รู้สึกโคตรพ่อโคตรแม่ท้อกับชีวิตจริงๆว่ะ เงินมันสำคัญกับชีวิตมากจริงแหละ มีเงินจะสร้างอะไรก็ได้ จะปลูกอะไรกินได้ จะซื้ออะไรกินได้ ถ้าไม่มีเงิน จะกินดินกินทราย กินใบไม้ฆ่าสัตว์ก็ได้นะ แต่พวกวัตถุดิบต่างๆ ก็ต้องใช้เงินซื้ออยู่ดีหรือเปล่า ร้านไหนขาดพนักงานจ้างผมได้ครับ รับจ้างงานทั่วไป ขอเป็นลูกน้องคนก่อน จะได้มีเงินไปต่อทุนเป็นเจ้านายตัวเองในวันข้างหน้าเร็วๆ ตราบใดยังมีลมหายใจ ใครที่คิดเหมือนผม จงสู้ต่อไป เสียใจได้ร้องไห้ได้แต่อย่าถอย นอกจากนี้หนุ่มกันยังได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า ที่ผมโพสต์ดีหรือไม่ดีผมไม่ซีเรียส มันไม่มีใคร perfect ได้ตลอดเวลาหรอก ปัจจัยหลักที่ผมโพสต์ เพราะผมไม่มีที่พึ่งทางใจ มีแค่ ไอ จี นี่แหละครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่พากันเข้าไปให้กำลังใจหนุ่มกันเป็นจำนวนมากค่ะ